ระหว่างรออาจจะนาน คุณลูกค้าคะ
อ๋อครับผม
ฉันว่านั่งรอก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวจะเมื่อย
อ๋อ อ๋อได้ครับแม่ค้าขอบคุณมากครับโอ้แม่ค้าใจดีมากเลย
เจ๊เจ๊คะเจ๊เจ๊เจ๊
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนั่งก่อน
เจ๊คะเจ๊คะแล้วที่นั่งหนูล่ะคะที่นั่ง
โอ้ ครับ
อ๋อพอดีมันมีเก้าอี้ตัวเดียวอะยืนอะเธออะ
คนนั้นนะคะ แต่หนูมาก่อนแล้วหนูต้องไม่นั่งก่อนเขาสิ
ไม่ได้ไม่ได้ให้เขานั่งดูแล้วเขาจะเมื่อยเขาอาจจะหนักของ
รักเองจริง
นี่ใส่ได้ไหมครับ
เอาตามชอบได้เลยค่ะตามชอบเลยค่ะ
แม่ค้ากดไหมครับเนี่ย
ไม่เขาไม่โกรธ
โอเคครับผม
ใส่
โอ
โอ้โห
เลย
้เดี๋ยวไปนี่กรุบกรับกรุบกรับกำลังดี
วันนี้ขายดีแน่ๆเลย ลูกค้าต้องมาไม่ขาดสายแน่นอน พร้อมแล้วรอลูกค้าสักหน่อย
เฮ้ยนี่ไงนะส้มตำแม่ค้าคะ
อุ้ยว่าไงจ๊ะ
ขอสั่งส้มตำหน่อยค่ะ
อุ้ยได้เลยเอาตำอะไรดีอ่ะมีปูไทยปูปลาร้าปูม้ากุ้งสดตำข้าวโพดตำขนมจีนตำแคบหมูโอ้ยเยอะมากมีทุกเมนูเลยจ้า
งั้นขอเป็นตำขนมจีนละกันค่ะ
ตำขนมจีน
เพราะว่าวันนี้มาเพื่อขนมจีนเลยค่ะ
โอ้ ได้เลยเดี๋ยวเอาแบบแซ่บๆเลยนะ
ได้ค่ะ
ต้องห่วงแม่ค้าตำอร่อยมากกระเทียม อุ้ย
แม่ค้าครับสั่งส้มตำหน่อยครับ
โอ้เอาส้มตำอะไรดีจ๊ะ
เอาเป็น ตำไทยครับตำไทย
ตำไทยหูได้เลยตายแล้วดูแล้วท่าทางจะมีตังค์
ครับผม
เอาตำไทยนะคะ
ครับผม
เอาใส่กระเทียมเยอะไหมอะ
เอาใส่ตามที่แม่ค้าต้องการเลยครับผม
โอ้ได้เลยเอาแบบเอารสเด็ดเลยนะ
โอ้ยร้อนจังเลย
แม่คะค่ะ ของหนูล่ะคะตำขนมจีนค่ะ
อ๋อเดี๋ยวรอก่อน ให้เขาก่อน
แต่หนูมาก่อนนะคะเขามาทีหลังนะคะ
โอ้ยร้อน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 
เออนะเดี๋ยวตำให้พร้อมกัน
แต่หนูหิวนะคะแม่ค้า
รอ
โอ้ยเมื่อยเมื่อย
เดี๋ยวเอาครกใหญ่เลยนะคะ
รอก็ได้
อ๋อครับผมได้เลยครับเอาคนใหญ่ครับ
ใส่กระ
แม่ค้านี่แค่เห็นคนใส่ทองรวยๆหน่อยไม่ได้เลยเนี่ยขนาดเรามาก่อนนะเนี่ยยังให้เขาแซงคิวเลยแม่ค้านี่ลำเอียงจริงๆเลยเนี่ย
นี่บ่นอะไรฉันได้ยินนะลำองลำเอียงอะไรเอางี้เดี๋ยวฉันตำให้พร้อมกันใส่กระเทียมกี่เม็ด
หนึ่งเม็ดก็ได้ค่ะ
1 เม็ดเยอะไปหรือเปล่า
หนึ่งเม็ดค่ะ
เม็ดหนึ่งก็เม็ดหนึ่งเอาครกเล็กไปฉันตำพร้อมกันนี่แหละ
เดี๋ยว
เออน่าอร่อยเหมือนกัน
ก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวไปใส่พริกเอาพริกกี่เม็ดดีคะ
อ๋อเอาสัก2 เม็ดแล้วกันครับ2 เม็ด
2 เม็ดนะคะเดี๋ยวเผ็ดเนาะ
ครับผมใช่ครับ อืม
เอาแล้วเธอพริกกี่เม็ด
หนูเหรอคะก็ 2 เม็ดไปเลยสิคะ
ใช่ 2 เม็ดเหรอ
ค่ะ
ฉันว่าเม็ดเดียวก็พอพริกมันแพง
เอ้า มีพริกเยอะ
อุ้ยเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวดังฉันจะเลือกเม็ดเล็กๆก่อน
ก็คุณมีพริกเยอะไม่ใช่เหรอคะดูสิเป็นโหลเลยเนี่ย
เธอพริกมันแพงนี่กับเม็ดแค่นี้ก็พอ
แต่มันไม่แซ่บนะคะ
จะกินไม่กิน
กินก็ได้ค่ะ
อืมระหว่างรออาจจะนาน คุณลูกค้าคะ
อ๋อครับผม
ฉันว่านั่งรอก่อนดีกว่านะคะเดี๋ยวจะเมื่อย
อ๋อ อ๋อได้ครับแม่ค้าขอบคุณมากครับโอ้โหแม่ค้าใจดีมากเลย
เจ๊เจ๊คะเจ๊เจ๊เจ๊
นั่งเลยค่ะนั่งเลยค่ะนั่งก่อน
เจ๊คะเจ๊
โอ้
ฮะ
ครับ
คะและที่นั่งหนูล่ะคะที่นั่งเหมือนคนนั้นนะคะ
อ๋อพอดีมันมีเก้าอี้ตัวเดียวอะยืนอะเธออะ
อ้าวแต่หนูมาก่อนแล้วหนูต้องไม่นั่งก่อนเขาสิ
ไม่ได้ไม่ได้ให้เขานั่งดูแล้วเขาจะเมื่อยเขาอาจจะหนักของ
รักเองจริงด้วย
อืมมาต่อไปฉันจะใส่ถั่วแล้วนะถั่วฝักยาว
ขอ
โทษนะคะเอาถั่วฝักยาวใส่เยอะไหมคะชอบทานไหมคะถั่วฝักยาว
ครับผม อ๋อชอบครับชอบชอบชอบใส่เยอะเลยก็ได้ครับผมใส่เยอะก็ดีครับ
ชอบ ใส่เยอะๆเหรอคะ โหชอบกินถั่ว
อุ๊ยชอบมากชอบมากชอบมาก
อ
โอื้
ม อืม ใส่ถั่วไปเยอะๆลูกค้าชอบอืม
อืม โอ้แม่คะใส่เยอะไปไหมเนี่ยมันจะเปลืองไหมเนี่ย
ก็ลูกค้าชอบอะเธอ แล้วของเธอล่ะถั่วฝักยาว
ขอเยอะแบบลูกค้าคนนั้นเลยนะคะ
โอ้ยเธอตัวเล็กใส่นิดเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวฉันใส่ให้ครึ่งฝักละกันนะ
ทำไมใส่นิดเดียวอะคะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวฉันวัดก่อน
เออแบบ
อืมโอ้ยอันนี้ยาวกว่า
แล้วทำไมลูกค้าคนนั้นเขาใส่เยอะได้อะคะ
เอาก็เขาครกใหญ่อะเธอมันครกเล็กเธอตัวเล็กนิดเดียวแค่นี้ก็พอแล้ว นี่ ฉันตำให้ รับรองอร่อยเหมือนกัน
จะกินอิ่มไหมคะเนี่ย
อิ่มสิ
ให้อิ่มค่ะอิ่ม
อืม
หืมลูกค้าคนนี้มาจากไหนเนี่ยแค่ใส่ทองมานะแม่ค้าให้ก่อนเลยอะแถมโคกยังใหญ่กว่าเราอีกอะเรานี่นะลูกค้าประจำเลยแล้วดูสิได้โคกเล็กอะดูนะใส่ทองปลอมมาหรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ยจะลอกตอนไหนก็ไม่รู้เนี่ย
อะไรนะ ทองจะลอกตอนไหนเหรอโอ้โหพูดอย่างนี้ขึ้นเลย จะลอกได้ไงอะเพิ่งไปชุบมาเฮ้ยไม่ใช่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 
ไปชุบมาเหรอ
เพิ่งไปซื้อมาพูดผิด เมื่อกี้ติดคำที่เธอพูดไง
ซื้อมาจริงหรือเปล่าเนี่ย
ซื้อมาจริงดิเนี่ยเพิ่งไปร้านทองมาแล้วก็เดินออกมาเนี่ยซื้อมาตั้งสองเส้น
ไหนดูซิ
ดูห้ามจับของมีมูลค่า
แล้วทำไมมันมีสีเงินเงินด้วยอ่ะ
เปื้อนหมด สีเงินที่ไหน ไม่มีไม่มีชมมาดีเนี่ยชมมาดี บ้าหรือเปล่า
เอาไง
สีเงินสีเงินแหละซื้อมาเพิ่งซื้อมา
ซื้อมา
เอออย่ามากล่าวหาอย่างนี้นะเพิ่งไปซื้อมา เธอนะตัวเล็กก็ตัวเล็กขี้เหร่ก็ขี้เหร่เนี่ยนะแม่ค้าคกเล็กอ่ะก็ถูกต้องแล้วแหละ
พูดอย่างนี้แล้วขึ้นเลยตัวเล็กก็กินครกใหญ่ได้ยิ่งกินเยอะยิ่งตัวใหญ่
เออก็จริงแต่แล้วไงอ่ะเธอเอาครกเล็กไปถึงเธอจะเถียงฉันยังไงนะยังไงเธอก็ได้แต่ครกเล็กอ่ะ ฉันได้ครกใหญ่
แต่ฉันเป็นลูกค้าประจำของร้านนี้
แต่ฉันได้ครกใหญ่อ่ะ
โอ๊ยเถียงกันอยู่ได้เสร็จแล้วเดี๋ยวฉันจะใส่จานให้แล้วเนี่ย
เฮ้ยเจ๊กินดีกว่า
แหม
อ้าวลูกค้าครกเล็กนี่มาฉันจะเทใส่จานให้
โอเคค่ะ
ดูความน่ากินครกเล็กครกใหญ่ก็น่ากินทั้งนั้นแหละ
แม่ค้าคะหนูว่า จานนี้เนี่ยกินสองคำหนูว่าก็หมดแล้วนะคะ
เดี๋ยวไม่โรยถั่ว มาก่อนนับก่อน
จะอิ่มไหมเนี่ย
เยอะเกินเยอะเกินอันนี้กี่เม็ด แค่นี้ก็พอละ อ่ะฉันโรยให้
แค่นี้เองเหรอคะ
อ๋อกุ้งแห้งด้วยเนาะ
อ่าค่ะ
อ่ะ กุ้งก็แพงอ่ะแค่นี้ละกัน3 ตัว ถือว่าเยอะแล้วนะ นี่เห็นไหมเขาวางแค่สวยงาม อ่ะ กินได้เลยจ้า
หืมจะอิ่มไหมเนี่ย ลองกินก็ได้ ดูสิแค่นี้จะกินอิ่มไหมเนี่ย
อ่ะส่วนของคุณลูกค้านะคะ
อ๋อครับ
เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะฉันจะเทให้นะคะ
หูยน่าทานมาก
หมูแม่ค้าทำไมได้เยอะกว่าหนูอีกอ่ะโอ้โหของหนูนิดเดียวเองอ่ะ
หูยถั่วฝักยาวเยอะมากหูยชอบกินชอบกิน
อืม
หืม
โอ้เดี๋ยวฉันโรยถั่วให้นะคะ
อ๋อได้ครับ
ชอบถั่วไหมคะเนี่ย
โอ้ชอบมากเลยครับ
อู้ใส่เยอะๆนะคะพอไหมเนี่ย
อุ้ย ถั่วเยอะมากเลย
พอไหมไม่พอไม่พอนี่ค่ะเอาไว้
อ่ะพอแล้วพอ อ๋อใส่เองได้เลยครับ
ได้เลยค่ะ
โอเคครับ
ใส่กุ้งแห้ง
โอ้ยใส่นิดเดียวแล้วกันนะครับโห ใส่ประมาณนี้แล้วกันเนาะนี่ใส่ได้ไหมครับ
เอาตามชอบได้เลยค่ะตามชอบเลยค่ะ
แม่ค้ากดไหมครับเนี่ย
ไม่เขาไม่โกรธ
โอเคครับผมโอ้โห
ใส่เลย
โอ้โห
เดี๋ยวไปนี่กรุบกรับกรุบกรับกำลังดี
นี่เดี๋ยวฉันใส่กุ้งแห้งแต่ฉันว่า
อืม
มันจะตัวเล็กไปหน่อยนะคะทานได้ไหมคะเนี่ย
โอ้ย ทานได้ครับทานได้ครับ
ฉันเกรงใจมากเลยฉันว่าไม่เอาดีกว่า
อ่ะอ่ะ
เดี๋ยวฉันจัดกุ้งให้ เอาแบบพิเศษไปเลยค่ะ
กุ้งอะไร แบบพิเศษ กุ้งอะไรอ่ะ
นี่ค่ะ
โอ้
กุ้งมังกร7 สี
กุ้งมังกรเจ็ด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 สี
แม่ค้าคะ
โอ
แล้วทำไมหนูไม่ได้กุ้งมังกรแบบเขาบ้างอะคะ
้ โห
ก็อันนี้แบบพิเศษไงแบบว่าดูแบบ
อืม
ลูกค้าแบบน่าจะชอบแบบนี้เธอกินแค่นั้นก็พอแล้ว
หนูก็ชอบนะคะแบบนั้นนะกุ้งอะ
กินไปเถอะกินให้หมดก่อน
อ่าโอ้ยดูสิกุ้งตัวใหญ่ด้วยอ่ะโอ้โห งั้นกินแล้วนะครับอืม มีถั่วถั่วถั่วแล้วก็ถั่ว อืม อืมอร่อยอืม
อ๋อถ้าอย่างก็เชิญลูกค้าทั้งสองกินให้อร่อยนะคะ
อืมได้
ตามสบายเลยจ้า
ค่ะ
ไม่พอสั่งใหม่ได้เลยนะ
ค่ะ
คุณลูกค้ากินอิ่มกันแล้วใช่ไหมคะฉันขออนุญาตเก็บตังค์นะเพราะว่าฉันจะปิดร้านแล้วอะ จ่ายตังค์ฉันก่อนเร็ว
เนี่ยค่ะ
ขอบคุณมากอ๋อคุณลูกค้าคะ
อ๋อครับผม
ขอเก็บตังค์ก่อนนะคะเพราะว่าฉันจะปิดร้านแล้ว
อ๋อได้ครับได้ครับสักครู่นะครับผม
ค่ะ
เฮ้ย แย่แล้ว ตังค์เราหมดแล้วว่ะเพิ่งเอาเงินนะไปชุบทองมา ทำไงดีอะไม่มีเงินจ่ายอะ
คุณลูกค้าคะ
อ๋อห้อง
เก็บตังค์เลยนะคะ
อ๋อพอดีว่าผมไม่ได้เอาเงินมาครับงั้นผมขอติดไว้ก่อนนะครับผมงั้นไปแล้วครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
ฮะ ฮะ ติดไว้ก่อนเดี๋ยวก่อน โอ๊ยจะตายฉันนะ
เป็นไงล่ะเจ๊แค่เห็นคนใส่ทองหน่อยไม่ได้เลยนะเจ๊เห็นไหมนะเขาหนีไปแล้วนะ
ตายเลยฉันอ๋อไม่ขายแล้วงั้นเก็บ
เจ๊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 
ไม่ต้องกินแล้ว
เรากลับบ้านก่อนนะ
ที่รักกันนะขอบคุณที่มีกันนะโอ้ก็ไม่รู้จะพูดอย่างไรเพื่อแทนความในใจที่มีต่อเธอ Thank you for having นะอยากขอบคุณที่เราได้มาพบเธอฉันดีใจจริงๆที่ได้พบเธออยากบอกเธออีกครั้ง you are my world ขอบคุณที่รักกัน